สวัสดีครับนาโนโอเคฟิตเวอร์นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเช่นเคยนะครับนั่งคุยกับนาโนนะครับจริงๆนะครับคลิปนี้ต้องออกวันเสาร์นะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ พอดีผมเพิ่งเจ็บหายเจ็บคอดีขึ้นนะครับเจ็บคอมาอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์แล้วนะครับคือมันคันคอนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปแนวๆนี้มานั่งคุยกันอะไรแบบนี้นะครับคลิปก็ เพิ่งได้เริ่มทำนะครับผมถึงบอกว่า ทำไมผมถึงรักช่องนี้นะครับผมทำช่องนี้ขึ้นมานะครับก็ ต้องคุยอย่างนี้นะครับก็คือ ผมรักที่จะทำนะครับเพราะว่าปลาเนี่ยผมชอบปลาเป็นทุน นะครับก็ ทำคลิปปลาเนี่ยบอกตรงผมมีความสุขนะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับประมาณ3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ3 อาทิตย์ที่แล้วทุกคนถ้าเป็น FC ผมเป็นเพื่อนผมพี่ๆผมน้องๆนะครับหลานๆ นะครับ จะเห็นคลิปรถเข้ามามั่วด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะคุยจะเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีประเด็นดราม่าขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า เอาอย่างนี้คุยกันด้วยตรรกะแบบนี้นะครับด้วยที่แบบว่า คุยกันนักเลงนักเลงไปเลยนะครับเพราะผมเป็นคนอย่างนี้นะครับอะไรที่มันไม่ถูกต้องผมก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องถามว่า ผมเอาคลิปรถมามั่วคลิปปลาเนี่ยผมผิดไหม คือ มันอย่างนี้ ผิดแต่มันผิดอยู่นะครับผมไม่อยากจะเอามาปนกันนะครับตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับแต่คราวนี้ หลักการทำคลิปทำช่องนะครับคือ ช่องปลาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า คนทำคลิปปลาเยอะมากนะครับมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวนะครับแล้วใครที่มีโทรศัพท์ก็จับขึ้นมาถ่ายได้นะครับก็จับขึ้นมาถ่ายได้ถูกไหมเพราะฉะนั้น การทำคลิปปลาขึ้นมาเนี่ยผมบอกไว้เลยว่า มันบางทีถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะแต่ว่ามันก็ไม่ยากเพราะฉะนั้นมันก็ทำง่ายกว่าอย่างอื่นวัตถุดิบมันก็ ไม่ต้องใช้เยอะมีปลาอยู่ในบ้านเราก็ถ่ายได้นะครับอันนี้ผมก็เลยกลายเป็นที่แบบว่า พูดง่ายๆคนติดตามผมว่ามันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึงพันนาทีนะครับ ผมก็เลยว่าทำยังไงเอาอย่างนี้เราคุยด้วยตรรกะที่แบบว่าผมเป็นพ่อค้า นะครับผมทำอะไรแล้วผมมองว่า ต่อให้รักขนาดไหนนะครับแล้วมันก็อีกนิดเดียวมันจะ คืออย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปว่า เราต้องเอาเงินต่างชาติเข้ามาแล้วแหละไม่น้อยก็มากมึงต้องเอาอะแล้วทำช่องขึ้นมาเนี่ยถามผมเป็นคนนะ ผมไม่ได้แบบว่า ยังไงอะไม่ได้คิดเรื่อง ทำแล้วไม่ได้คิดเรื่องเงินเรื่องทองคือไอ้นั่นน่ะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันเป็นเรื่องรองลงมาจากคลิปที่ผมทำนะครับแรกๆที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้คิดถึงตรงนั้นพอเราเริ่ม มีคนเข้ามาคุยด้วยแล้วผมทำช่องเนี่ยผมจะรู้เลยว่า ทำให้ได้ตังค์ดีกว่านะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับหรือจะได้เยอะได้มากอะไรผมไม่รู้ แต่ว่าให้มันได้ซะดีกว่าให้ผ่านกฎเขาซะดีกว่านะครับ1 YouTube ก็มีกฎว่า นะ ต้องมีคนดูครบ 1,000 คนนะครับแล้วก็มีคนดู เกิน 4,000 ชั่วโมงนะครับคราวนี้ไอช่องผมเนี่ยนะ คนดูมันเกิน 1,000 ชั่วโมงไปเรื่อย 4,000 ชั่วโมงไปเรียบร้อยแล้วมัน108,000แล้วจะ คือมันเกินไปเยอะนะครับแต่คนตามเนี่ยผมก็งงว่า มันไม่ขึ้นนะครับผมหลังๆเนี่ยผมพยายามมากนะครับผมลงทั้ง YouTube Short ลงแบบคิดในใจผมก็สู้อะนะครับเอาให้แม่งข้ามพันอะ มันจะได้ตังค์มันกลับมาผมก็คิดอย่างนี้นะจะได้น้อยได้มากเราไม่รู้แต่ว่าขอให้มันได้กลับมานะครับ ก็เคยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปนะครับอยากให้ช่องนี้มันพัฒนาไปนะครับแล้วก็คือมันต้องเดินไปของมันต้องเดินไปคู่กันนะครับแล้วผมทำงานมามันก็เหมือนทำงานแล้วหลังๆนี่คือเวลาผมออกไปเนี่ย ผมจะมานั่งเครียดกับมันว่าเมื่อไหร่ยอดมันจะครบวะนะครับแล้วผมก็ตั้งปณิธานไปเลยว่า1 2 3นะครับผมทำคลิปปลาเพียวมาเลยนะครับจากคนตาม20คนมีพี่คนหนึ่งเขาบอกตามผมมาตั้ง20คนผมขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้พี่ผิดหวังนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คอมเมนต์เข้ามาอีกนะครับหาว่าผมทิ้ง อุดมการณ์ประมาณนั้นน่ะ เขาจะเปลี่ยนช่องดูแล้ว เชิญผมไม่ได้ <laughs> คือผมก็บอกแล้วผมขอโทษแต่ว่า อันนั้นคือความสบายใจของมุกพี่แล้วกันนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันผมต้องทำมันเหมือนกับว่าการเอาตัวรอดอะนะครับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดอะทำไมวะเหลืออีก100 กว่าคน ผมคิดผมตั้งธงไว้เลยนะ ตอนนี้500กว่านะครับมันยังมียึกยักยึกยัก500กว่าคนคนติดตาม500กว่าคน มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง เราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะช่วงเวลาผมต้องบอกงี้ก่อนว่า ผมทำช่องนี้มาตอน10ธันวานะครับแล้วจะครบรอบใน1ปี ใน10ธันวานี้นะครับถ้า10ธันวานี้ผมหาคนติดตามไม่ได้ 1,000 คน YouTube เขาก็ยกเลิกผมก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่ ไอ้ชั่วโมงที่ทำมา 7-8 พันเขาก็ยกเลิกไปหมดนะครับคนดูที่ตามผมมา 700-800 คนเขาก็ ยกเลิกผมหมดอันนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจไว้นิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็คือมาคุยเรื่องดราม่ากันแบบนี้อย่างเดียวเลยนะเรื่องปลาก็เอาไว้ก่อนนะครับผมกลัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะไม่เข้าใจ นะครับ ผมก็ตัดสินใจไว้แล้วว่าถ้าผมลุยเต็มที่ ลงคลิป แบบคลิปเยอะเลยผมลงอาทิตย์หนึ่ง3คลิปเลย นะครับอาทิตย์3คลิปเลยนะครับผมก็ไปดูตามพวกกูรูที่เขาสอนแหละนะว่าให้ลงคลิปเยอะลงคลิป YouTube Short ให้เยอะนู่นนี่นั่นก็พยายามทำนะครับสุดท้ายผมพูดในใจผมนึกไว้เลยอ่ะผมตั้งธงไว้เลยว่า ถ้าคนดูผมถอยลงมาอีกคนหนึ่งปุ๊บผมจะเปลี่ยนแผนทันทีนะแล้วด้วยเวลามันกระชั้นเข้ามานะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับรถอยู่แล้วนะครับช่องที่ว่าผมทำนะครับนาโนเคยุทธคาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพวกรถมือสองอยู่แล้วนะครับ ผมไม่อยากกลับมามั่วหรอกเพียงแต่ว่าผมรู้ว่า รถเนี่ยหาคนติดตามง่ายนะครับคือลงไปเนี่ย ผมลงไปประมาณอาทิตย์เดียวนะลงไปประมาณอาทิตย์เดียวในช่องเรากันเองเนี่ยนะ ก็สามารถหาผู้คนได้100 กว่าคนนะครับถามว่า คน100 กว่าคนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากตรงไหนแต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณไว้ตรงนี้ที่เข้ามาให้ครบ1,000 คนนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็น 1,200 นะครับก็ ทำให้ช่องนี้ผ่านกฎนะครับต้องถือว่า ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่ ที่เข้ามาช่วยกันจนช่องนี้มันผ่านกฎนะครับแล้วก็เราก็มาสร้างสรรค์งานกันต่อนะครับผมก็ต้องทำต่อจริงๆผมกะจะไม่พูดแล้วก็ปล่อยมันเลยตามเลยไปแต่คราวนี้ผมก็ ไปนึกถึงใจคนที่เขาตามจริงๆที่เขามีความรู้สึก นะกับผมที่เขาเม้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็รู้สึกเสียใจนะที่ว่าเฮ้ยเราก็ผมพยายามแล้วนะครับจะไม่เอาอะไรมามั่วในช่องนี้เลย จะไม่คุยเรื่องอาจจะมีรถแกว่งเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยบางทีอยากโชว์โน่นนี่นั่นแต่จะไม่ทำเป็นเรื่องปลาอย่างเดียว นะครับสุดท้ายพอคนมันครบปุ๊บหรืออะไรครบปุ๊บผมผ่านกฎปุ๊บผมก็ลบรถออกหมด นะครับคือไม่เอาเวลาจากรถเลยไม่เอาวิวจากรถเลยนะครับก็มาทำเป็นปลาอย่างเดียวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อหน่อย นะเปลี่ยนชื่อหน่อยก็คือตอนแรกผมเข้าใจคำว่า ผมใช้ เป็นนาโนเคฟิตเวอร์นี่แหละก็ได้ก็คนจำในชื่อนี้ก็ได้มันก็เหมือนกันนะครับแต่ผมดูมันเริ่มจะดัดจริตไปหน่อยเพราะเรามันก็บ้านๆนะคุยกันบ้านๆนะครับก็ เป็นปลาสวยงามดีกว่าเลี้ยงปลาสวยงาม by นาโนโอเคไปแล้วกันนะครับแต่ว่า คนที่เข้ามาแต่เก่าแต่ก่อนก็เข้าใจกันในนาโนเนี่ยแหละก็เหมือนเดิมติดตามกันเหมือนเดิมผมก็จะทำคลิปของผมแนวของผมแบบเนี้ย เหมือนเดิมไม่ไปเฟกไม่ อาจจะไม่ได้มีอะไรตัดต่อหวือหวา นะครับคลิปไหนเรามีเวลาว่างหน่อยเราก็อาจจะใส่เสียงหัวเราะใส่เอฟเฟกต์บ้างแต่ว่าถ้าคลิปไหนมัน เราไม่มีเวลาเราก็จะลง real ๆเลยอย่างวันเนี้ย ผมบันทึกวันที่ <coughs> วันเสาร์ นะครับต้องขอโทษด้วยนะ <coughs> ผมยังเจ็บคออยู่นะครับแต่ว่ามันยังคาใจอยู่ก็มาคุยเนี่ยผมยังต้องใช้แบบ ไมค์อะเอามาช่วยเลยเนี่ยเอามันใกล้ๆปากก่อนนะครับไม่อยากตะโกนเยอะเพราะว่ามันเพิ่งหายนะครับเพิ่งจะหายได้วันสองวันนี้แหละมันคันคอนะครับพูดมากก็มันก็ไอนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่า อยากจะคุยอยากจะเคลียร์นะครับแต่ผมคิดว่าหลายๆคนในช่องจะเข้าใจผม นะครับว่าผมทำเพราะอะไรนะครับคือถ้าบางคนเข้ามาหรือว่าไม่ได้สังเกตก็จะไม่รู้เลยว่า เกิดอะไรขึ้น ถูกไหมว่า ไอ้ช่วงนั้นน่ะบางคนก็ไม่รู้เลยเพราะมันแค่ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับมันก็ผ่านไปแล้วก็ผมก็ลบออกหมดแล้ว นะครับก็ลบออกหมดแล้วเคารพทุกคนนะครับเคารพทุกเสียงแล้วก็ ตอกย้ำว่า อุดมการณ์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่มีใครมาเปลี่ยนอุดมการณ์ผมหรอกไอ้ช่องเนี้ยนะผมบอกตรงว่ามันเป็นช่องที่แบบว่า ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ เหมือนรถอะรถผมก็ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากจะมาพูดในช่องปลาทีนี้ช่องปลาก็ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ คุยกันแบบเนื้อๆ คือเรื่องของปลาเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าบางคนมีดราม่ามานะครับ ผมเข้าใจเขาแล้วผมไม่ได้โกรธเขานะครับ ผมต้องขอโทษเขาด้วยซ้ำนะครับ มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ว่าเอ้ยออกมาคุยเขาหน่อยนะครับ แล้วมีพี่ๆบางคน นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางคนที่ว่าติดตามผมมา ยาวนานก็จะรู้อยู่ว่าเฮ้ย ช่องนี้เป็นช่องปลานะครับ แล้วทุกคนจะรู้ว่าผมนิสัยค่อนข้าง จริงๆ ถ้า คนที่ตามมาแรกๆจะรู้เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างพูดจาผงผางนักเลงหน่อยนะครับ แล้วผมก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือถูกก็ว่าถูก ถ้าไม่ถูกผมก็บอกว่าผมไม่ถูก ใครแต่ผมรับฟังคนนะ ประมาณนี้ก็คือ อย่างเงี้ย ผมแคร์ความรู้สึกเขา เขาเม้นมาเดี๋ยวพี่ทิ้งอุดมการณ์แล้วผมไม่ตามนะผมไม่ติดตามพี่แล้วผมว่าผมขอโทษด้วยผมไม่ว่าหรอก นะ ไม่ได้แบบโหผมจะไปนั่งโกรธเขาว่าเขาคือเขาเข้าใจได้แบบนั้นว่าเฮ้ย คือคุณทำอย่างนั้นแล้วคุณไม่ได้บอกใครอะแต่ผมจริงๆผมจะมานั่งแจงกันผมก็ว่าไม่ได้แล้วผมว่าเวลามันเบียดเข้ามาแล้วนะครับเหลืออีกเดือนกว่า นะครับผมคิดงี้เดือนกว่า2เดือนผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วให้ช่องมันผ่านไป นะครับถามว่าทำไมมึงอยากได้ตังค์ตรงนี้มากเลยไงคือคุณคิดอย่างนี้ถ้าเป็นช่องคุณ นะครับคุณ ไม่ต้องช่องคุณหรอกเป็นช่องเพื่อนคุณแล้วกัน มองให้มองว่าผมเป็นเพื่อนแล้วกัน ผมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้าเป็นลุง นะครับทำช่องขึ้นมา แล้วถ้ามันมีผลประโยชน์ที่ต้องได้ตรงเนี้ยไม่น้อยก็มากคุณอยากให้เขาได้ไหมถ้าคุณเป็นคนที่คุณรัก ถ้าเป็นผมผมจะยินดีกับเขาด้วยว่า ดีให้มันผ่านกฎสักทีมันจะได้ ผมบอกเลยนะผมทำช่อง YouTube ทำมาช่องรถมาก่อนนะครับ ก็โอ้โห ทำมาแบบว่า ทำนานอะประมาณ3โอ้ยทำเกือบปีเหมือนกันมั้ง ได้เงิน YouTube ครั้งแรก 3,000 บาทนะครับผมโอ้โหนั่งทำเป็นปีได้เงิน3 บาทมันจะคุ้มเหรอวะคือมันไม่ได้วัดกันตรงที่ว่าคุ้มไม่คุ้ม มันวัดกันตรงนี้ว่าเราอยากทำเราอยากให้ความรู้คน นะครับเราอยากบอก ประมาณนั้นแล้วเราอยากคุยด้วยประมาณนั้นเราอยากมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกับในช่องนี้ช่องรถช่องอะไรแล้วแต่ใครอยากดูก็ไปดูนะครับผมก็มีอยู่ตอนนี้นะ คุยกันตรงๆผมมีอยู่ทั้งหมด3ช่องนะครับหลักๆเลยนะครับ นาโนเคยุทธคานะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถอย่างเดียวนะครับ รีวิวรถบ้างนะครับถ้ามีรถผมเองผมก็จะเอามาลงขายบ้างนะครับแล้วก็ไปซื้อรถผมก็จะพาไปดูว่าผมซื้อยังไงไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถรุ่นไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่เน้นเป็นรถยุคพวกยุค 90 หรือปี 2000 ต้นๆผมถนัดแบบนั้นนะครับ ก็ช่องหนึ่งนะครับ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นOff-Road Thailand by Nano OK นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นการ rerun ใครที่ชอบรถออฟโรดเข้าไปดู นะ ใครที่ชอบรถออฟโรดเข้าไปดูนะครับ เป็นการ rerun รถออฟโรด นะครับ รถออฟโรดที่แบบว่าถ่ายทำไปแล้วนะครับ คือเพื่อนผมเนี่ย เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับ เป็นหนึ่งทีมงานไลฟ์สดนะครับ ก็ คือผมขอลิขสิทธิ์เข้ามาเรียบร้อย ขออนุญาตเข้ามาเรียบร้อย คือ มันเป็นการ rerun นะครับ rerun ที่ถ่ายมาแล้วนะครับ ผมเห็นว่ามันสนุกดีนะครับ ผมเลยสร้างขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องออฟโรดก็คือแข่งออฟโรดอย่างเดียวนะครับ ทั่วไทยที่มีแข่งกันทั่วไปปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าคลิปใหม่ๆเนี่ยผมก็จะให้เครดิตเพื่อนผมก่อน นะครับ แต่ถ้าเป็นผมของผมตอนนี้ยังเป็นคลิปเก่าอยู่ แต่ไม่นานก็คงจะตามขึ้นมาใกล้ๆกัน แต่ผมพยายามจะไล่อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเก่า บางทีคนที่พลาดคลิปเก่า ไม่ได้ดูคลิปเก่า ก็มานั่งดูในช่องผมได้ อันนั้นมีคลิปให้ดูทุกวัน นะครับ ลงทุกวันวันละ1คลิปนะครับ ทุกวันนะครับ ในช่อง Off-Road Thailand by Nano OK นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกัน นะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็เข้าไปกดตามลิงก์ถ้าคนอยากติดตามอยากดูแล้วแต่ถ้าไม่ติดตามอยากดูก็ไม่นี่ แล้วก็ช่องปลา นะครับ ผมยังคุยกับแฟนผมคุยกับลูกผมว่าช่องนี้กูทิ้งไม่ได้ ก็คือให้คนดู100 200อะไรอย่างเงี้ยไอเนี่ยคือมันเป็นความสุขของผม นะครับ แล้วผมมีเพื่อนในนี้แล้ว แล้วผมมีเพื่อนมีพี่มีน้องในนี้แล้วนะครับ ผมไม่ทิ้งไปไหนแน่ก็คือว่า ก็พยายามหาอะไรมาบอกกันหาอะไรมาเล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พยายามจะมาแจงนะครับ ว่า ช่องเรามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาไปยังไงนะครับ ก็คือ1ช่องเราผ่านกฎแล้วนะครับ หลายๆคนจะดีใจกับผมหรือว่าหมั่นไส้ผมผมไม่รู้ แต่ว่าขอเหอะนะ ผ่านผมพยายามทำให้มันผ่านซะตัวผมก็ไม่เครียดนะครับ ก็คลิปผมก็ยังต้องทำอยู่แล้วทำด้วยความสบายใจ เราก็ไม่ต้องไปนั่งเครียดว่าเมื่อไหร่คนมันจะผ่าน คนมันจะพอเวลามันจะได้นะครับไอ้เรื่องเงินเอาไว้ที่หลัง นะครับ ผมทำอย่างอื่น ผมไม่ได้ดูถูกเงินนะ สมมติว่าถ้ามันได้ 3,000 นะครับ ผมทำอย่างอื่นกำไรผมก็จะได้มากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเหมือนได้ค่าอาหารปลา ทำเหมือนได้ค่าขนมอ่ะ แล้วเราก็ควรจะได้นะ พูดถึงเราทำอย่างนี้ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำมาเพื่อจะมาต้องการเงินพวกคุณไม่ใช่ นะครับ ผมส่วนมากผมจะเป็นประเภทแบบเราตรงนี้มันควรจะได้เปล่าวะถ้าควรจะได้ เอามาซื้ออาหารปลาแล้วก็มาต่อยอด ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วมาแบ่งปันเพื่อนๆไหมแล้วเรามาสมมติผมไปซื้อปลามาผมก็ต้องฟักตังค์ตัวเองเอาโอเค ถ้าเผื่อได้เงิน YouTube มา เราก็เอาเงินไปซื้อปลาซื้ออะไรมา แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยลดต้นทุนไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างจริงๆ ผมก็มีเพื่อนที่คอยสนับสนุนนะ เอาตู้ปลามาให้มั่งนะครับ ไม่รู้จักกันเลย เอาตู้ปลามาให้นะครับ เอาชั้นวางประกัดพอบอกจะทำประกัด คือพวกนี้มันมากกว่าอีกมูลค่ามากกว่าที่ผม ผมยังไม่ได้ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ YouTube ช่องปลาเนี่ยมันจะได้สักกี่บาทนะครับแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันขอให้มันผ่านกฎไปแค่นั้นเองเราจะได้ทำงานต่อสบายๆไม่ต้องมานั่งเครียดนั่งบี้กับมันนะก็ วันนี้นั่งคุยกับน้าโนอาจจะไม่ได้สาระอะไรเรื่องปลานะครับมาคุยกันแค่ว่าความเปลี่ยนแปลงของช่องเราหนึ่งเราผ่านกฎแล้วนะครับก็ตบมือ แล้วก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาแล้วก็ดันช่องนี้กันมาเอาโอเคมันผ่านกฎไปก็โอเคปล่อยมันไปคราวนี้ก็คือมันก็ ปล่อยให้ช่องเขาเติบโตของเขาไปหรือว่าจะมีคน เมตตาดูหรือว่าจะดูเราจะแม่งจะเรียกคำว่าเมตตาไม่ได้คือถ้าทางเดียวกันเข้ามา ทางเดียวกันเข้ามาใครจะกดไลค์กดแชร์อะไรก็ตามสบายเพราะตอนนี้ผมไม่ได้มาเครียดแล้วว่ามันจะผ่านไม่ผ่านมันผ่านไปแล้ว แต่ว่าช่องเนี้ยผมก็หวังว่ามันจะใหญ่ขึ้นครอบครัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วหวังว่ามันจะโตขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่ามันจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่แพ้คนอื่นเขาบางทีผมเห็นช่องคนอื่นเขาคนดู 2-3 หมื่นคนหรือว่าคนดู 4-5 พันคน 6-7 พันคน ผมเห็นเขาถามว่าอิจฉาเขาไหมมันก็มีบ้างแหละเราเป็นคนที่นะทำไมช่องเรามันมีคนดูแค่100 200 300อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่าของเรามันคุณภาพ นี่เขานี่แม่งหลอกตัวเองเหรอวะไม่หลอกนะคือคนดูของเราแม่งก็คือเขาชอบเราอ่ะเขาถึงดูเราผมคิดอย่างนี้นะเขาถึงดูเราไม่ใช่แม่งแบบผมทำมาตั้งแต่คนดูคน2คน3คน4คน บางทีจนอาทิตย์หนึ่งครบ20คนเหมือนพี่คนนั้นเขาบอกผมตามมาตั้งแต่พี่มีคนดูแค่20คนจริงพี่จริงและ20คนนี้ก็คือทั้งอาทิตย์เลยนะทั้งอาทิตย์คือดูแค่20คนนั่นแหละนะครับก็ทำกันมาเรื่อยนะครับทำกันมาเรื่อยจนมาถึงวันนี้ได้ผมก็บอกว่า ก็ ถามว่ามันเหนื่อยกันมันเหนื่อยช่วงแรกกันแหละไอ้ที่แม่งคอยเราก็อยากจะให้มันผ่านกฎ ตอนนี้มันผ่านแล้วก็โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็มาพัฒนากันไปนะครับแต่ว่าคงไม่มีทีมงานแอดมินอะไรพวกนี้นะ คงไม่มีทีมงานประเภทแบบว่าโอ้โหเราก็ ถามว่าอยากให้มันเป็นช่องใหญ่ช่องโตอย่างเขาไหมมันเราไม่มีเวลาไปเล่นกับมันตลอดไง นะเราพยายามจะมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็วิธีเลี้ยงปลาง่ายๆสไตล์นาโนนะครับแล้วก็มีกระป๋องเลี้ยงกระป๋องมีกระแป๋งเลี้ยงกระแป๋งประมาณเนี้ยนะครับไม่ต้องไปเยอะกับปลามากนักนะครับแล้วก็ วิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้เครียดเยอะนะครับเอาละคลิปนี้ผมว่าเยอะแล้วนะครับประมาณ นี่จะ20นาทีแล้วมันจะนานไปแล้วนะครับก็ เป็นการเปิดใจนะครับเป็นการเปิดใจ ที่แบบว่าเปิดกันตรงๆเลยนะครับผมเป็นคนตรงๆชัดเจนนะอันไหนผมทำผมก็บอกว่าผมทำนะครับตั้งใจทำนะครับที่เอาคลิปรถมาดึงคนนะครับแล้วหวังว่าคนที่เข้ามานะครับที่เข้ามาผมไม่ได้หลอกเข้ามานะครับหวังว่า คน100 200คนนั้นที่เข้ามาเติมเต็มตรงนี้ นะครับที่เข้ามาเติมเต็มตรงนี้ให้ช่องนี้มันผ่านกฎไปได้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันมาดูเรื่องปลากันใครที่ไม่ได้เลี้ยงปลาก็หันเข้ามาเลี้ยงปลากันนะครับใครที่ชอบรถไม่ต้องกลัวนะครับก็มีช่อง ให้คอยติดตามกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าเป็นรถนะ ไว้ข้างล่างคลิปนี้ก็มาคุยกันตรงนี้ ล้วนๆนะไม่มีเรื่องอื่นเลยนะครับก็ อ่ะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับผมก็เจ็บคอด้วยนะครับเนี่ยพยายามเอาไมค์มาช่วยนะ ไมค์มันไม่ได้เป็นไมค์แบบนี้นะเป็นไมค์แบบไมค์เสียบนี่แหละแต่ผมพยายามมาใกล้ๆปากก่อน นะเพราะผมตะโกนมากไม่ไหวทุกทีผมจะอัด คลิปกับโทรศัพท์เปล่าๆเลยโทรศัพท์ก็วางห่างประมาณ2 ฟุตได้ นะอ่ะคลิปนี้มันยาวแล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณคนที่เข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะครับตอนนี้เข้ามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับครอบครัวเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วหวังว่าครอบครัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นไปกว่านี้มากกว่านี้อย่าให้แพ้ช่องอื่นเขานะครับนาโนเคฟิตเวอร์นะครับหรือไม่ก็พิมพ์ไปที่ปลาสวยงาม by นาโนโอเคนะจ๊ะแต่ว่าถามว่า2อันนี้มันไปถึงกันไหมผมว่ามันถึงกันนะผมลองพิมพ์ดูแล้วนะครับก็คือไปนาโนเคฟิตเวอร์ก็ได้นะครับเพื่อนเก่ากันก็ไม่ต้องแล้วเพราะติดตามมันอยู่แล้วนะครับส่วนเพื่อนใหม่มันจะได้ติดตามกันง่ายเพราะว่าผมคิดว่าภาษาอังกฤษบางทีมันก็จะยากนิดนึงสู้เป็นปลาสวยงามก็ถือว่าเป็นช่องเดียวกันนะผมไม่ได้ทิ้งอุดมการณ์นะเรากลับมาตรงที่เดิมจุดเดิมแล้วก็ เดินกันไปต่อนะครับขอบคุณนะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า